สืบเนื่องมาจากเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ได้มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางของชุดเครื่องเพชรเครื่องประดับของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ในหลวงทรงโปรดปราน และทรงประทานอนุญาตให้เธอนั้น ได้สวมใส่ชุดเครื่องเพชรมรดกอันเก่าแก่ แห่งราชจักรีวงศ์ โดยประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ และได้นำไปเปรียบเทียบกับราชินีสุทิดา ว่าทำไมพระองค์ท่านทรงสวมใส่ แต่เฉพาะสร้อยพระสองมุกออกงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่เคยเห็นมีเครื่องเพชรมรดกอันเก่าแก่ แห่งราชจักรีวงศ์เลยสักรา และในวันนี้ในเพจของวีเลิฟสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ก็ได้มีการโพสต์ถึงมรดกอันล้ำค่า ประจำราชสำนัก เรียกได้ว่างานนี้ไม่ยอมให้ราชินีเสียพระเกียรติอย่างแน่นอน และหยุดการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน โดยมีการพูดถึงเครื่องถนิมพิมพาภรณ์มรดกอันล้ำค่าประจำราชสำนัก ที่ราชินีสุทิดานั้นก็ได้เคยสวมใส่ออกงาน พระปั้นเหน่งประดับเพชร ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นพระราชมรดกตกทอด พระราชวงศ์จักรี พระปั้นเหน่งประดับเพชร ฝังเพชรลูกขนาดใหญ่นับ 9 เมตร พร้อมรัดพระองค์ทองคำฝังเพชร 2 เมตร รวมเพชรเม็ดใหญ่ 11 เมตร ซึ่งประเมินค่ามิได้ เครื่องประดับโบราณที่แสดงถึงทักษะทางฝีมืออันประณีตวิจิตรของช่างไทย อีกแขนงหนึ่งที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นสมบัติทางศิลปะอันล้ำค่าของไทย สมเด็จพระศรีพัชรินทร์ทรงมีพระราชสมบัติ เครื่องเพชรเครื่องทองมากมาย ซึ่งทุกชิ้นล้วนสวยงามล้ำค่า เวลาจะทรงใช้ นางข้าหลวงจะต้องเชิญมาเป็นถาดๆให้ทรงเลือก ในปลายพระชนชีพ พระองค์ไม่ได้สนพระทัยกับสมบัติเหล่านี้ จนเมื่อสวรรคต เครื่องอาภรณ์ล้ำค่าเหล่านั้นก็มิได้แบ่งให้กับพระญาติผู้ใด จนกระทั่งรัชกาลที่ 6 ทรงเก็บไว้เป็นกองกลาง และพระราชสมบัติทั้งหมดจึงตกทอดต่อมาจนถึงสมัยนี้ และนอกจากนี้ยังมีพระปั้นเหน่งนพเก้า พระปั้นเหน่งนพเก้าเป็นตรานพรัตน์และพันพฤกษา ล้อมด้วยลายสังวาลนพรัตน์ พร้อมรัดพระองค์ทองคำประดับเพชร ซึ่งประกอบด้วยเพชรเม็ดใหญ่และพลอยสำคัญอีก 8 ชนิด ได้แก่ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน นิลกาฬ มุกดาหาร เพทาย และไพฑูรย์ เพชรพลอยทั้ง 9 ชนิดนี้เรียกว่านพรัตน์ สมบัติตกทอดของราชวงศ์ที่ประเมินค่ามิได้ และเรียกได้ว่างานนี้ ราชินีสุทิดา ก็ทรงได้เคยสวมใส่เครื่องประดับ แห่งราชจักรีวงศ์ด้วยเช่นเดียวกัน โดยแอดมินเพจ We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ก็ได้โพสต์ข้อมูลแบบอย่างต่อเนื่อง ถึงเครื่องประดับเก่าแก่ มรดกตกทอดจากราชจักรีวงศ์ที่ราชินีได้เคยสวมใส่ออกงาน ไม่น้อยหน้าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเลยทีเดียว นอกจากเครื่องถนิมพิมพาภรณ์ทั้งสองชิ้นแล้ว ชิ้นที่ 3 ก็คือ พระปั้นเหน่งทองคำประดับเพชร ซึ่งเป็นพระราชมรดกตกทอดมาจากพระราชวงศ์จักรี และประเมินค่ามิได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าราชินีสุทิดานั้น ก็ได้ เคยสวมใส่มรดกตกทอด แห่งราชจักรีวงศ์ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของการซุบซิบเล่าลือกันในหมู่ชาววัง เรื่องการไม่ยอมกัน ชิงดีชิงเด่นในราชสำนัก นอกจากความอิจฉาริษยาแข่งขัน ชิงดีชิงเด่น ชิงความรัก ความเป็นใหญ่ระหว่างกันแล้วนั้น เวลาที่เป็นที่โปรดปราน ก็จะมีทั้งอำนาจวาสนา แต่ถ้าหากไม่เป็นที่โปรดปราน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัว เพราะอาจจะสูญสิ้นทั้งอำนาจวาสนา และสูญเสียทุกอย่างในชีวิต เหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และในวันนี้ The Sun.uk ก็ได้มีการเขียนถึงเรื่องราวของพระมหาวชิราลงกรณ์กับเรื่องราวชีวิตที่แปลกประหลาดของพระองค์ เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยข้าพเจ้าได้สรุปมาบางส่วนดังนี้ การแต่งงานครั้งที่ 4 สนมเอกของพระองค์ และพิธีราชาภิเษกที่ฟุ่มเฟือย ชีวิตของพระมหาวชิราลงกรณ์นั้นก็เหมือนกับหนังฮอลลีวูด พฤติกรรมที่แปลกประหลาดของกษัตริย์วัย 68 ปี เมื่อพระราชบิดาของพระองค์ สิ้นพระชนม์หลังจากขึ้นครองราชย์ได้ 70 ปี ในปี 2559 เพียงไม่กี่วันก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว พระมหาวชิราลงกรณ์ก็ได้แต่งงานอีกครั้งกับราชินีสุทิดาวัย 42 ปี อดีตแอร์โฮสเตสของการบินไทย และได้แต่งตั้งเธอนั้นให้เป็นราชินี ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพระองค์นั้นจะมีความสุขกับภรรยาคนที่สี่ แต่ในเวลาเพียงไม่นาน พระมหาวชิราลงกรณก็ได้ทรงโปรด แต่งตั้งสินีนาฏวัย 35 ปี ให้เป็นภรรยาอีกคน ในตำแหน่ง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย และนอกจากนี้ยังมีเรื่องโรงแรมที่ปิดตายสุดหรูของพระองค์ และในห้องสำราญ รวมถึงเหล่าทหารหญิง มีการกล่าวกันว่าในโรงแรมหรูนี้มีนางสนมถึง 20 คน แกรนด์โฮเทลซอนบิเชอร์สุดหรูในรีสอร์ทของกามิชพาเทนเคียเชินในเยอรมนี ได้มีรายงานว่า มีห้องพักผ่อนที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับพระองค์และฮาเร็มของพระองค์ เหล่านางสนมได้รับการขนานนามว่าเป็นทหารหญิงในฮาเร็มของพระองค์ และได้ถูกจัดตั้งขึ้นในหน่วยทหารประเภทหนึ่ง ยังมีเรื่องกล่าวกันอีกด้วยว่าพระมหาวชิราลงกรณได้ประดับพื้นที่ส่วนตัวของพระองค์ที่รีสอร์ทแห่งนี้ พร้อมกับสมบัติและของเก่าจากกรุงเทพ พฤติกรรมของพระมหาวชิราลงกรณได้สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนในบ้านเกิดของพระองค์ และมีการโจมตีพระองค์ทางสื่อออนไลน์ ภายใต้กฎหมายที่คร่ำครึใครก็ตามที่ดูหมิ่นหรือวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ จะต้องถูกจำคุกถึง 15 ปี และนอกจากนี้ยังได้มีแฮชแท็กทำไมเราต้องมีกษัตริย์ปรากฏขึ้นถึง 1.2 ล้านครั้ง บนทวิตเตอร์ภายใน 24 ชั่วโมง ในช่วงที่พระองค์ประทับอยู่ในเยอรมนี การโพสต์แสดงความรู้สึกเช่นนี้ในประเทศไทยยังคงเป็นเรื่องที่อันตราย ตามรายงานของเดอะการ์เดียน ชายคนหนึ่งถูกจำคุกเป็นเวลา 35 ปี เนื่องจากโพสต์เฟซบุ๊กที่ถือว่าดูหมิ่นราชวงศ์ในปี 2560 ความไม่แน่นอนของพระมหาวชิราลงกรณอย่างที่รู้กันโดยทั่วไป อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งในตอนนี้ การแข่งขันและชิงดีชิงเด่น ระหว่างสองพระมเหสีนั้น ก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยหลายฝ่ายต่างก็ให้การจับตามองว่า พระมเหสีคนที่สองของพระองค์นั้น ทั้งสาวและสดใส ถ้าหากว่าเธอนั้นเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ พระองค์ก็สามารถที่จะแต่งตั้งให้เธอเป็นพระมเหสีเบอร์หนึ่งได้เช่นเดียวกัน